ดีครับวันนี้เราอยู่กับอ่านมังงะกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาอ่านกันตอนที่ 15 นะครับ อย่าลืมไปกดติดตามเพจ ก็ผมอยากแปลนะครับ สนับสนุนเขาได้ทางนี้ทั้งนั้นเรามาอ่านกันเลย นี่นายท่านค่าจ่ายเงินสำหรับสมุนไพรไปแล้วนะ นายน้อยหลินเสนอให้ค่า 30,000 แต่เจ้าต่อรองจนเหลือ 9,000 ออกไปซะไอ้ยาจก เฮ้ย นั่นฉินหนานไม่ใช่หรอ เจ้าเศษขยะที่ไม่มีชื่อเสียง ทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่ เจ้าต้องการสมุนไพรเพื่อฟื้นฟูการบ่มเพาะของเจ้าหรือ ข้าจะบอกไว้ให้ การบ่มเพาะของเจ้าถูกทำลายไปแล้ว ไม่มีสมุนไพรไหนช่วยเหลือเจ้าได้หรอก เจ้าตอนนี้เจ้าก็เป็นแค่ไอ้ขยะ เจ้าแน่ใจว่าการบ่มเพาะของข้าถูกทำลายไปแล้วงั้นหรอ เฮ้ พูดแบบนี้ได้ยังไง มันก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้หรอกความเป็นจริงน่ะ อีกอย่างคนรักของเจ้ากำลังไปแต่งงานกับผู้ชายคนอื่น ในวันแต่งงานพี่ฉินเฟิงจะกินยาบำรุงแล้วก็ไปเล่นสนุก กับนาง ข้าไม่แปลกใจเลย พวกเขาเหมาะสมกันอยู่แล้ว ชายชั่ว หญิงเลว ที่ทำให้ข้าประหลาดใจ เจ้าเป็นนักปรุงยาหรอ ทุกวันนี้นักปรุงยาแทบจะไม่เหลือแล้ว นักปราชญ์มีแค่ 10,000 คน จะมีเพียงคนเดียวที่เป็นนักปรุงยาด้วย เจ้านี่ช่างมีความสามารถจริงๆ ปร. ผู้ฝึกหรือผู้เชี่ยวชาญเท่ากับนักปราชญ์ ข้าคือศิษย์ของอาจารย์ต้านจือ ที่อยู่บนภูเขา ฉันเป็นนักปรุงยาระดับ 10 นะ เจ้าไม่มีอะไรเทียบกับข้าได้หรอกตอนนี้ ฮะ อะไร นักปรุงยาระดับ 10 หรอ นายน้อยหลินเป็นเกียรติยิ่งนักที่ได้พบกับท่าน เพื่อแสดงความยินดี ความจริงใจ รากสามหางนี่ข้าขอมอบให้ท่าน ได้โปรดรับไว้ด้วย ความคิดในใจของชินหนานนะครับ ระดับ 10 เป็นระดับต่ำที่สุดสำหรับนักปรุงยา อาจารย์ต้านจือเองก็เพียงอยู่ระดับ 9 รู้สึกเป็นเกียรติอะไรของมันวะ เจ้าหัวเราะออกมาได้ยังไง อยากตายหรือ ในมณฑลต้านเหยียน นักปรุงยา นั่นหมายความว่าอย่างไร เจ้าก็รู้ ถึงข้าไม่ใช่นักปรุงยา แต่ยาที่หลอมรวมอย่างตั้งใจนั้นอาจดีกว่าหลายเท่า จะทำให้เห็นว่าผลการพูดจาใหญ่โตเป็นเช่นไร ตอนนี้ข้าสามารถปรุงยาได้ งั้นมาลองดูกัน ผู้แพ้จะต้องจ่าย 52,000 กับขาสองข้าง เอาไงล่ะ เดี๋ยวก่อน ท่านทั้งสองคนยังหนุ่มและแข็งแกร่ง ฉงหวานชอบมาก มากนัก ผู้นำพันธมิตร ธุรกิจดาบชงหวาน แม่นางเจ้าคือ เฮ้ย นี่ผู้นำตระกูลพันธมิตร เมืองแห่งดาบอยู่ใต้การควบคุมของนาง แม้แต่ตระกูลฉินและตระกูลหลินต้องมาขอร้องให้ นางหาสมุนไพรให้ ไม่คาดคิดเลยว่าจะเป็นท่าน ข้าได้ยินเรื่องมาจากท่านพ่อ ท่านพ่อได้พูดหลายอย่างเกี่ยวกับท่าน ท่านนี่ช่างปากหวานจริงๆ ท่านต้องการแข่งขันได้โปรดตามพวกเรามา เชิญทางนี้ครับ โอ้ กฎนั้นมีนิดเดียว พวกท่านต้องปรุงรากสามหางในเวลาที่จำกัด และผู้ใดปรุงได้ดีกว่าคือผู้ชนะ ชินหนาน วันนี้เจ้าโชคไม่ค่อยดีนะ ข้าเพิ่งเรียนวิธีการปรุงรากสามหางมาจากอาจารย์น่ะ รากสามหางที่ข้าทำได้ ตอนนี้คุณสมบัติอยู่ที่ 40% ในระหว่างขั้นตอนการกลั่นส่วนผสมต่างๆ จะทำให้สูญเสียประสิทธิภาพส่วนผสมบางชนิด นายน้อยหลินสามารถกลั่นรากสามหางได้ถึง 40% นายน้อยนี่ช่างเป็นคนที่มีพรสวรรค์อย่างแท้จริง ไม่ใช่ ไม่ต้องคุยโอ้อวดกันหรอก ถ้างั้นเรามาเริ่มกันเลย จะได้รู้ว่าใครเป็นผู้ชนะ งั้น เริ่มได้ วิธีความคิดในใจของชินหนานก็คือ วิธีการกลั่นสลักอยู่ในสายเลือดชูรา ข้าจะจดจำมันไว้ได้หมดแล้ว จนถึงเวลานี้กดติดตามกันด้วย ผมยังพูดติดติดขัดขัดอยู่นะครับ โอเค ถ้างั้นเราไป อินโทรมา
Come and fly away with me. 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 Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me.